แฟนออนไลน์ของฉันคือฟินิกซ์ศักดิ์สิทธิ์บทที่ 181-185 ตอนที่ 181 เทพเจ้าและพระพุทธเจ้าทั้งหมดเป็นสุนัข1ดวงตาของหวังอี้หูหรี่ลงในขณะที่เขาฟังคำพูดของซิงปิน เขาไม่สนใจเกี่ยวกับตัวตนของหลู่ผิงอย่างไรก็ตามเขาไม่ต้องการรุกรานผู้เป็นอมตะที่อยู่เบื้องหลังหลู่ผิง ทุกสิ่งที่ซิงปินพูดเหล่านี้เป็นการคาดเดาโดยไม่มีหลักฐานใดๆ กองทหารรักษาการต้องการหลักฐานเพื่อจัดการกับคดีแต่บางครั้งพวกเขาก็ไม่ต้องการหลักฐานเพื่อคาดเดาความจริง เห็นได้ชัดว่าหวังอี้หูไม่ต้องการหลักฐานเช่นกัน สัญญาณทั้งหมดแสดงให้เห็นว่าหลู่ผิงไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน เท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับเขาวันนี้เป็นวันแรกของหลู่ผิงที่แผนกมัธยมต้น หลู่ผิงมาที่สำนักงานใหม่ของเขาขณะที่เขาเข้าไปเท้าของหลู่ผิงก็แข็งค้าง เขาเห็นใครบางคนที่เขารู้จักมันคือเหอเทียนเถียนมันค่อนข้างอึดอัดเล็กน้อย คุณหลู่ทำไมคุณไม่ขยับหลากเข้ามาใบหน้าของหลู่ผิงเปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อเขาเดินเข้าไปในสำนักงาน เขาตระหนักว่ายังมีที่นั่งว่างอยู่3ที่นั่งเหอเทียนเถียนกล่าวว่าครูคนอื่นๆยังไม่ได้รับการยืนยันณเวลานี้มีเพียงเราสองคนในออฟฟิศอย่างไรก็ตามฉันได้ยินมาว่าหัวหน้างานสอนถูกจัดให้อยู่ในสำนักงานของเรา ฮิฮิหลู่ผิงส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้มีห้องทำงานมากมายในกลุ่มเกรดแต่ทำไมหัวหน้าสอนถึงอยู่ห้องเดียวกับเขาตลอด ฉันหวังว่าพวกเขาจะเป็นคนประเภทเดียวกับหวงบ้าหลู่ผิงอธิษฐานในใจ จริงๆแล้วหวงเสี่ยวฉีค่อนข้างเย็นชาหลู่ผิงรู้สึกตัวสั่นเมื่อคิดว่าบุคคลที่เฉพาะเจาะจงมากกว่าจะเป็นหัวหน้างานสอนในเวลานี้หลู่ผิงอดไม่ได้ที่จะคิดถึงหวงบ้าหลู่ผิงนั่งลงบนที่นั่งหยิบโทรศัพท์ออกมาและส่งข้อความถึงหวงเสี่ยวฉี ที่รักฉันถูกย้ายไปแผนกมัธยมต้นแล้วช่างน่าเสียดายที่ฉันอยู่ในที่ทำงานเดียวกับหัวหน้าการสอนอีกครั้งฉันแค่ไม่รู้ว่าเวลานี้เป็นคนแบบไหนฉันแค่หวังว่าพวกเขาจะเย็นชาเหมือนหวงบ้า ในขณะนี้หวงเสี่ยวฉีกำลังนอนอยู่บนเตียงของเธอเอง เธอไม่จำเป็นต้องไปที่แผนกประถมแผนกมัธยมยังไม่เปิดเธอกำลังนอนอยู่ที่บ้านอย่างสบายใจ เมื่อเธอเห็นข้อความจากหลู่พิงหวงเสี่ยวฉียิ้มอย่างมีความสุข พึ่งตอนนี้เขาชอบฉันแล้วเหรอหวงเสี่ยวฉีตอบอย่างไม่พอใจอะไรนะคุณทนไม่ได้ที่จะแยกกับเธอเพราะเธอสวยหลู่ผิงตอบว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรสิ่งเดียวที่ฉันทนไม่ได้คือคุณหวงบ้าไม่เป็นอะไรสิ่งที่เกี่ยวกับหวงบ้าก็คือเธอเป็นคนเย็นชาทุกๆวันเธอนั่งเฉยๆไม่มีอะไรทำมันเหมือนกับว่าเธอหมกมุ่นอยู่กับการรอความตายฉันกลัวว่าหัวหน้างานสอนคนใหม่จะน่ารำคาญเป็นพิเศษ มือของหวงเสี่ยวฉีที่ถือโทรศัพท์กำลังสั่นหมกมุ่นอยู่กับการรอคอยความตาย ให้ตายเถอะหลู่ผิงเหม็นหลู่ผิงฮึ่มรอจนกว่าโรงเรียนจะเปิดฉันจะบอกให้รู้ว่าฉันเจ๋งแค่ไหนหวงเสี่ยวฉีกัดฟันขณะที่เธอพึมพำกับตัวเอง อย่างไรก็ตามในฐานะแฟนออนไลน์ของหลู่ผิงต้องบอกว่าคำตอบของหลู่ผิงยังคงทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย เธอขัดแย้งนี่คือสถานะปกติของหวงเสี่ยวฉีอย่างไรก็ตามมีหลายครั้งที่มันแปลกมากเห็นได้ชัดว่าเธอมีความขัดแย้งแต่เธอก็ติดเล็กน้อยเช่นกัน หลู่ผิงมาที่นี่เพื่อผ่านขั้นตอนการเข้าและร่วมมือกับเหอหยงเพื่อถ่ายทำวิดีโอโปรโมท เหอเทียนเถียนมาที่นี่เพื่อทำเช่นเดียวกัน เมื่อเทียบกับหลู่ผิงแล้วเหอเทียนเถียนเป็นเหมือนเครื่องประดับในระหว่างขั้นตอนการถ่ายทำ เธอดึงดูดความสนใจของวัยรุ่นบางคน แต่นั่นคือทั้งหมด สิ่งที่ทำให้เหอหยงพอใจที่สุดคือรูปลักษณ์ของหลู่ผิงนั้นดีมาก ดึงดูดทั้งชายและหญิง ในท้ายที่สุดในหลายครอบครัวความคิดเห็นของเด็กๆก็มีความสำคัญมากเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเลือกสถาบันการศึกษา พ่อแม่หลายคนอาจขอความคิดเห็นของลูกด้วย เด็กๆในแต่ละช่วงวัยมีความใฝ่ฝันในสิ่งต่างๆที่แตกต่างกันสำหรับเด็กมัธยมต้นเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับพวกเขา สิ่งที่สำคัญกว่าคือรูปลักษณ์ของพวกเขา นี่คือรูปลักษณ์ของหลู่ผิงที่เป็นเครื่องมือทางการตลาด ในขณะนี้ในห้องทำงานของเสี่ยวหลัวเอี้ยนมีหวังอี้หูนั่งอยู่ตรงข้ามเขา ฉันอยากเจอหลู่ผิง หวังอี้หูพูดเบาๆเสี่ยวหลัวเอี้ยนหรี่ตาและใช้นิ้วเคาะที่เท้าแขนของเก้าอี้ แม้ว่าการฝึกฝนของเขาจะไม่สูงเท่ากับอีกฝ่าย แต่เสี่ยวหลัวเอี้ยนรู้ดีว่าเบื้องหลังเขาคือนิกายเมฆสีฟ้า ไม่จำเป็นต้องกลัวอีกฝ่าย ทำไม เขาถามเบาๆหวังอี้หูเหลือบมองเขาและพูดขึ้นทันทีว่า คุณรู้ไหมว่าใครอยู่เบื้องหลังหลู่ผิง ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร การแสดงออกของเสี่ยวหลัวเอี้ยนไม่เปลี่ยนไปเลยในขณะที่เขาพูดอย่างเฉยเมย ฉันอยากเจอหลู่ผิง ฉันอยากคุยกับเขา ไม่ได้ เสี่ยวหลัวเอี้ยนปฏิเสธ เขายิ้มและพูดว่า ถ้าคุณต้องการมองหาเขา คุณสามารถมองหาเขาเป็นการส่วนตัวได้ อย่ามองหาเขาในช่วงเวลาทำงานของโรงเรียน เมื่อได้ยินคำพูดของเสี่ยวหลัวเอี้ยนหวังอี้หูก็ยิ่งแน่ใจมากขึ้นเขาคือผู้อยู่เบื้องหลังหลู่ผิง ความหมายในคำพูดของเสี่ยวหลัวเอี้ยนนั้นชัดเจนมากเขาไม่ต้องการปรากฏตัวและไม่ต้องการสร้างปัญหาใดๆในเวลาเรียน เขาต้องการให้หวังอี้หูมองหาหลู่ผิงและแยกตัวเองออกจากปัญหาโดยสิ้นเชิง หลังจากมองดูเขาสักพักหวังอี้หูก็ยืนขึ้นและพูดว่าเข้าใจแล้ว วันนี้หลู่ผิงควรเลิกงานตั้งแต่เช้า เสี่ยวหลัวเอี้ยนเตือนเขา หวังอี้หูออกจากสำนักงานและไม่รีบร้อน เขาบินออกไปนอกโรงเรียนและรอ ตอนที่182 เทพเจ้าและพระพุทธเจ้าทั้งหมดเป็นสุนัข 2 เขารู้ดีว่าบ้านของหลู่ผิงอยู่ทางไหนแม้ว่าเขาจะไม่รู้ตำแหน่งที่แน่นอนก็ตาม เขารอและรอในที่สุดหลู่ผิงก็ออกมาจากโรงเรียนหวังอี้หูขึ้นไปหาเขา หลู่ผิง เขาตะโกนหลู่ผิงที่กำลังจะบินออกไปหยุดลง เขามองไปที่หวังอี้หูผู้ชายคนนี้สวมชุดเสื้อคลุมแบบจีนรัดรูปและมีผมสั้นเรียบร้อย เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา หวังอี้หูเป็นหัวหน้ากองรักษาการเมืองปินไห่มาเป็นเวลานาน ดังนั้นเขาจึงอาจกล่าวได้ว่ามีอำนาจมาก เขาเพิ่งบินไปด้านข้างของหลู่ผิงทันใดนั้น ชายชราที่มีปากแหลมและแก้มย้อยก็ปรากฏตัวขึ้น เขาสวมเสื้อคลุมมอมแมมและวิ่งไปที่ด้านข้างของหลู่ผิง หลู่ผิง ฉันรอคุณมานานแล้ว หลู่ผิงมองดูเขาลุงซุนคนนี้เป็นคนชี้แนะเขาไม่ใช่หรือ เขายิ้มอย่างรวดเร็วและพูดว่า ลุงซุนทำไมคุณมาที่นี่ สำหรับหวังอี้หูหลู่ผิงไม่รู้จักเขาในความเห็นของหลู่ผิงคนเลวเหล่านั้นอาจถูกฆ่าโดยลุงซุน แน่นอนว่าเขามีความประทับใจที่ดีต่อลุงซุน ในเวลานี้หวังอี้หูบินไปแล้วและพูดด้วยเสียงทุ้มว่า หลู่ผิงฉันชื่อหวังอี้หูผู้อำนวยการกองรักษาการเมืองปินไห่ ฉันอยากคุยกับคุณ ได้ยินชื่อนี้หลู่ผิงตกใจมาก นี่คือหนึ่งในบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดในเมืองปินไห่ เขามาคุยกับหลู่ผิงจริงๆ หลู่ผิงกำลังจะพูดแต่ลุงซุนไม่มีความสุข เขาพูดอย่างหมดความอดทน คุณไม่เห็นหรือว่าผู้อาวุโสของคุณต้องการถามอะไรเกี่ยวกับหลู่ผิง หลู่ผิงไม่มีเวลาคุยกับคุณรีบออกไปซะ หลู่ผิงมองไปที่บุคคลนี้และยิ่งแน่ใจว่าเขาได้ฆ่าคนเลว เขาไม่สนใจหัวหน้ากองทหารรักษาการของเมืองปินไห่ด้วยซ้ำ หวังอี้หูถูกใครบางคนดุและโกรธทันที เขามองไปที่ชายชราที่อยู่ข้างหน้าเขา แต่มองไม่เห็นการฝึกฝนของเขา หัวใจของเขาแน่นแฟ้นจากนั้นเขาก็พูดอย่างเย็นชาว่า ท่านครับ ฉันกำลังตามหาหลู่ผิงเพื่ออะไรบางอย่าง โปรด ปังลุงซุนออกหมัด ทันใดนั้นแสงสีเขียวก็ปรากฏขึ้นบนร่างของหวังอี้หู และระฆังสีเขียวก็ลอยออกมา อย่างไรก็ตามภายใต้หมัดของลุงซุนมันไม่มีผลใดๆในชั่วพริบตาแสงสีเขียวก็แตกเป็นเสี่ยงๆและระฆังก็แตกเช่นกัน หวังอี้หูถูกส่งออกไปโดยกองกำลังอันรุนแรง เขาถูกส่งไปไกลมาก หลู่ผิงตกใจและอุทานว่า ลุงซุนนี่ ไม่เป็นไรเขาจะไม่ตาย ไปดื่มกันเถอะ ขณะที่เขาพูดเขาก็ดึงหลู่ผิงออกไป หลู่ผิงยิ้มอย่างช่วยไม่ได้เขามองไปที่หวังอี้หูที่บินไปไกลอย่างเป็นห่วง หวังว่าเขาจะไม่เป็นไรมิฉะนั้นเขาจะไม่เดือดร้อนใหญ่หรือ หวังอี้หูยังคงบินถอยหลังอยู่ในขณะนี้ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัว นี่เป็นพลังที่น่ากลัวแบบไหนกัน ด้วยการชกแบบสบายๆสมบัติเวทมนต์ที่ป้องกันของเขาก็แตกเป็นเสี่ยงๆ และตอนนี้เขาถูกพลังนี้ห่อหุ้มไว้ ร่างกายของเขาสูญเสียการควบคุมไปอย่างสิ้นเชิง และเขาทำได้เพียงบินถอยหลังเท่านั้น เขาเป็นผู้ฝึกฝนในขั้นหลอมรวม แม้แต่ผู้ฝึกฝนในระดับมหายานก็ยังทำสิ่งนี้กับเขาไม่ได้ ชายชราคนนั้นเป็นอมตะหรือไม่ เขามีเวลาคิดอีกมาก เขาไม่รู้ว่าจะต้องบินไปอีกนานแค่ไหน ถ้าฉันกระแทกพื้นฉันจะไม่กลายเป็นเนื้อสับใช่ไหม หวังอี้หูรู้สึกว่าเขาคิดมากเกินไป ถ้าเขากำลังจะกลายเป็นเนื้อสับจริงๆ เขาคงตายไปแล้วตอนที่เขาถูกต่อยเมื่อกี้ อีกฝ่ายแสดงความเมตตา แต่นี่มันน่ากลัวเกินไป ตามที่คาดไว้ มีคนที่แข็งแกร่งอยู่เบื้องหลังหลู่ผิง ทันใดนั้นหวังอี้หูก็นึกถึงความเป็นไปได้ คนคนนั้นเป็นคนที่ต่อยฉันหรือเปล่า เขาบินถอยหลัง เขาพบว่าเขาถูกบังคับออกจากแนวป้องกันของเมือง ปินไห่ และเขายังคงบินอยู่ เขาไม่รู้ว่าจะหยุดได้เมื่อไหร่ ในขณะเดียวกันหลู่ผิงถูกลุงซุนลากเข้าไปในร้านอาหาร เฮผู้อาวุโสคงจับตาดูลูกหลานของเขามาตลอด2 วันที่ผ่านมา เขาเบื่อแทบตาย ฉันไม่มีอะไรทำฉันเบื่อแทบตายอยู่คนเดียวมาน้องหลู่ดื่มกับคุณปู่ หลู่ผิงรู้สึกหมดหนทางผู้ชายคนนี้เลยลากเขาไปดื่มด้วยเพราะเขาเบื่อ ฉันควบคุมแอลกอฮอล์ไม่เก่ง หลู่ผิงพูดอย่างตรงไปตรงมา ก่อนหน้านี้เขาดื่มเพียงไม่กี่ครั้ง ไอ้สารเลวคุณไม่รู้จะชื่นชมมันยอ ไวน์ก็ดี หลู่ผิงรู้สึกว่าสมองของลุงซุนไม่ถูก ลุงซุนอดที่จะรำคาญไม่ได้และพูดอย่างโกรธเคืองว่า วันนี้คุณต้องดื่มแม้ว่าคุณจะไม่อยากดื่มก็ตาม ถ้าไม่อยากดื่มก็บินหนีไปเหมือนเด็กนั่นเดี๋ยวนี้ หลู่ผิงส่ายหัวและพูดว่า ถ้างั้นฉันไม่ต้องจ่ายค่าเครื่องดื่มใช่ไหม ฉันไม่ได้ถามเรื่องนี้ แม้ว่าเขาจะรู้สึกขอบคุณชายชราคนนี้มาก แต่เงินก็เป็นเรื่องที่แตกต่างกัน ทำไมฉันต้องให้คุณจ่ายค่าเครื่องดื่มเมื่อคุณอยู่กับฉัน ไม่สมเหตุสมผลเลย เมื่อบริกรมาถึงลุงซุนก็หยิ่งผยองมาก ขอไวน์ที่แพงที่สุดในร้านให้ฉัน1 ขวดและอาหารทุกจานด้วย ผู้ชายคนนี้ใจกว้างจริงๆ ในไม่ช้าอาหารและไวน์ก็ถูกเสิร์ฟ และหลู่ผิงและลุงซุนก็เริ่มรับประทานอาหาร ลุงซุนเลือกร้านอาหารที่ดีที่สุดในเมืองปินไห่ อาหารทำจากวัสดุคุณภาพสูงและไวน์ทำจากสปิริตบรู แต่ชายชราคนนี้ยังคงดูถูกมัน ไวน์นี้อ่อนมาก ถ้าไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรแล้วฉันจะไม่ดื่มสิ่งนี้ ขณะที่เขาพูดเขาก็รินไวน์เข้าปากหลู่ผิงก็พยายามดื่มบ้าง ตอนที่ 183 เทพเจ้าและพระพุทธเจ้าทั้งหมดเป็นสุนัข 3 ช้าๆเขาเริ่มรู้สึกเมาเล็กน้อยอย่างไรก็ตามลุงซุนยังคงมีสติอยู่มากทั้งสองคุยกันระหว่างทานอาหาร น้องหลู่ให้ฉันเล่าเรื่องหนึ่งให้คุณฟัง ครั้งหนึ่งในโลกนี้มีเพียงสี่ทวีป ตงเฉิง เซินโจว ซีหนิว เหอโจว มณฑลซานโถใต้และมณฑลซานโถเหนือ จู่ๆหลู่ผิงก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ฮ่าฮ่าฮ่า ลุงซุนคุณกำลังจะบอกฉันว่าเดินทางไปทางทิศตะวันตกเหรอ เมื่อเขาพูดเช่นนี้ลุงซุนก็ตะลึงหลู่ผิงก็มีปฏิกิริยาเช่นกัน ท้ายที่สุดแล้วในโลกนี้แม้ว่าจะมีตำนานมากมายที่คล้ายคลึงกับความทรงจำของหลู่ผิงมาก แต่ในขณะเดียวกันก็มีหลายอย่างที่ไม่เป็นความจริง อย่างน้อยที่สุดไม่มีบันทึกการเดินทางสู่ตะวันตกในการศึกษาที่หลู่ผิงได้รับตั้งแต่อายุยังน้อย ลุงซุนก็ตะลึงเช่นกันเขาแค่เบื่อและต้องการหาใครสักคนคุยโม้ พูดตามเหตุผลแล้วนี่คือสิ่งที่ถูกเก็บเป็นความลับ ยังไม่ควรหมุนเวียน ทั้งคู่มองหน้ากันอย่างสงสัยและเริ่มคิดอย่างบ้าคลั่ง หลู่ผิงคิดว่าเป็นไปได้ไหมว่าชายชราคนนี้เป็นผู้อพยพ ลุงซุนคิดว่าเขาได้ยินมาจากใคร หวงเสี่ยวฉี หรือคนที่ทำให้เขาเป็นตัวหมากรุก หลู่ผิงไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนของเขาในฐานะผู้อพยพอย่างแน่นอน ลุงซุนไม่ต้องการให้หลู่ผิงรู้จักตัวตนของเขา ฮิฮิฮิ ทั้งสองคนหัวเราะพร้อมกันลุงซุนหัวเราะและพูดว่า โอ้หนังสือโบราณ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะได้อ่านมันด้วย ใช่ใช่ เคยอ่านในห้องสมุดตอนเด็กๆ ทั้งสองคนเริ่มอธิบายพร้อมกัน ลุงซุนหยิบแก้วไวน์ขึ้นมาจิบ เขาถามอย่างภาคภูมิใจว่า ในเมื่อคุณอ่านแล้ว ฉันก็จะไม่เบื่อคุณบอกฉันทีว่าใครคือฮีโร่อันดับหนึ่งในการเดินทางสู่ตะวันตก หลู่ผิงขมวดคิ้วและคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นเขาก็พูดว่า ต้องเป็นถังไท่จง ลุงซุนโกรธมากทำไมต้องเป็นเขาถ้าไม่มีเขาการเดินทางสู่ตะวันตกคงไม่สามารถเริ่มต้นได้หลู่ผิงพูดอย่างจริงจังว่ายิ่งกว่านั้นผู้ชายคนนี้มาจากช่วงเวลาที่วุ่นวายและสร้างยุคที่สงบสุขและรุ่งเรืองพระองค์ทรงมีผลงานทางทหารที่โดดเด่นและให้ประชาชนมีชีวิตที่มั่นคงและดีเรียกได้ว่าเป็นพระเอกอันดับหนึ่งหากไม่มียุคที่สงบสุขและเจริญรุ่งเรืองแม้ว่าฉันจะเอาคัมภีร์คืนมาฉันก็ทำได้เพียงเช็ดตูดเท่านั้นใครจะอ่าน ดวงตาของลุงซุนกำลังจะพ่นไฟในขณะที่เขาจ้องมองไปที่หลู่ผิง แต่ครู่หนึ่งเขาไม่รู้ว่าจะปฏิเสธอย่างไรฮิฮิถ้าอย่างนั้นฉันจะถามคุณอีกครั้งคุณคิดว่าใครคือวีรบุรุษที่สุดในเดินทางไปทางทิศตะวันตก เมื่อเผชิญกับคำถามนี้หลู่ผิงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าถ้าคุณต้องการพูดคุยเกี่ยวกับวีรบุรุษฉันคิดว่าควรเป็นหยางเจี้ยน เมื่อได้ยินชื่อนี้ลุงซุนก็กัดฟันถามแล้วทำไมล่ะ ซุนหมอคงทรงพลังใช่ไหมแต่เขายังคงพ่ายแพ้ต่อเทพที่แท้จริงเอ้อหลางเซียนเซิงหรือไม่นอกจากนี้ตั้งแต่วินาทีที่เขาก้าวขึ้นสู่ความเป็นเทพความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของหยางเจี้ยนนั้นถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆในหมู่เพื่อนของเขากล่าวคือเขาไม่มีสมบัติวิเศษที่ดีพอที่จะสนับสนุนเขามิฉะนั้นเขาคงไม่พ่ายแพ้ในการต่อสู้กับยอดฝีมือจากรุ่นก่อน ลุงซุนพูดอย่างโกรธเคืองเขาชนะการต่อสู้ครั้งนั้นหรือไม่ไม่นั่นคือการแอบโจมตีจากท่านผู้สูงสุดเทพจุนหลู่ผิงเม้มริมฝีปากและพูดว่าเขาไม่ได้เสียเปรียบก่อนการลอบโจมตี ฮิฮิในสายตาของคุณซุนหมอคงราชาวานอนไม่เป็นอะไรเลยลุงซุนกล่าวว่าหลู่ผิงถอนหายใจและดวงตาของเขาจมลงในความทรงจำของเขาราชาลิงเขาเป็นคนที่น่าสมเพช เขาเป็นราชาวานอนทำไมเขาต้องสงสารเขาด้วยลุงซุนไม่เชื่อหลู่ผิงพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่าตั้งแต่เขาเกิดทุกย่างก้าวของเขาอยู่ในการคำนวณของผู้อื่นเขากระทำตามความคิดของผู้อื่นแม้แต่ปรมาจารย์ที่ไว้ใจที่สุดของเขาเอนเดอร์โพก็ยังเป็นคนขี้แกล้งบุคลิกที่ไม่ยอมใครของเขาถูกทำให้เรียบขึ้นและเขาถูกขังอยู่ในกรงทองเพื่อเลี้ยงดูเหมือนสุนัขเขาไม่น่าสงสารเหรอ ขณะที่หลู่ผิงพูดลุงซุนก็กระดกเหล้าเข้าปากไฟในดวงตาของเขาดูเหมือนจะไม่หยุดยั้งหลู่ผิงถอนหายใจปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่แท้จริงตายไปแล้วตั้งแต่เขาสร้างความเสียหายในวังสวรรค์ไม่เป็นไรแล้ว ขณะที่เขาพูดเขาก็ดื่มไวน์แรงๆหนึ่งแก้วด้วยแต่ในเวลานี้อารมณ์ของลุงซุนสงบลงมากแล้วและดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความอ้างว้าง แล้วคุณคิดว่าจะทำอย่างไรถ้าคุณกลายเป็นตัวหมากรุกของคนอื่นลุงซุนถามอย่างมีนัยยะหลู่ผิงหัวเราะถ้าฉันเป็นลิงแบบนั้นฉันก็ต้องยอมรับมันคู่ต่อสู้แข็งแกร่งเกินไปฉันจะทำอย่างไรฉันทำได้เพียงแอบซ่อนความคมของกรงเล็บและฟันของฉันและทำงานอย่างหนักเพื่อยกระดับการฝึกฝนของฉันเพื่อที่ฉันจะได้เปลี่ยนแปลงในภายหลัง จู่ๆหลู่ผิงก็หัวเราะอีกครั้งแต่ถ้าเป็นกรณีนี้หยางเจี้ยนก็เป็นสุนัขไม่ใช่หรือในบรรดาทวยเทพและพุทธะทั้งหลายบนท้องฟ้านอกจากพระอรหันต์แท้2-3องค์แล้วใครเล่าไม่ใช่สุนัขดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะบอกว่าไม่มีวีรบุรุษในการเดินทางสู่ตะวันตก ลุงซุนยังหัวเราะอย่างสะใจฮ่าฮ่าฮ่าถูกต้องเทพเจ้าและพระพุทธเจ้าทั้งหมดเป็นสุนัขเยี่ยมมาก พวกเขาเริ่มดื่มอย่างมีความสุขหลู่ผิงหลับสนิทแต่ลุงซุนยังดื่มอยู่ ทันใดนั้นก็มีอีกคนอยู่ในห้องมันคือคงซวนเขาคือคงหมิงที่หลู่ผิงรู้จัก สำหรับเขาแล้วชื่อคงซวนหายไปนานหลังจากที่เขาถูกพาไปเป็นสัตว์ขี่เขาไม่ต้องการพูดถึงมัน เขามองไปที่ชายชราที่อยู่ข้างหน้าเขาและหลู่ผิงซึ่งนอนอยู่บนโต๊ะ คงซวนนั่งลงหยิบขวดไวน์ขึ้นมาแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่จะดื่มกับเขาความลับของสวรรค์ถูกปกปิดไว้และกรรมของเขาก็ไม่ปรากฏชัดฉันคำนวณกรรมต่อหน้าเธอกับฉันไม่ได้นักบุญเท่านั้นที่สามารถปกปิดมันได้ด้วยมือของเขาเองพวกเขาสองคนที่อยู่ห่างไกลจะคำนวณสิ่งที่น่ากลัวเช่นนี้ได้อย่างไร ดวงตาของลุงซุนยิ่งเฉียบแหลมขึ้นในตอนนั้นเกิดหายนะครั้งใหญ่และมีเพียงเผ่าพันธุ์มังกรและฟีนิกซ์เท่านั้นที่รอดพ้นจากการควบคุมของสวรรค์อย่างไรก็ตามฉันสงสัยว่าภัยพิบัติครั้งใหญ่ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร คงซวนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและพูดด้วยรอยยิ้มว่าก่อนที่พระบิดาผู้ยิ่งใหญ่จะตรัสไม่มีใครรู้ว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้นพวกเขาสามารถวางแผนล่วงหน้าเท่านั้นบางทีพวกมันอาจถูกภัยพิบัติโจมตีและพวกมันจะมีโอกาสรอดและก้าวข้ามไปได้ ภัยพิบัติยังเป็นโอกาสทั้งสองมองหน้ากันลุงซุนมองไปที่หลู่ผิงในเวลาเดียวกันและพูดด้วยรอยยิ้มว่าเจ้าหนูเจ้าสามารถเป็นตัวหมากรุกให้เราได้ในยามหายนะนี้เราจะให้คุณได้ลิ้มรสของการถูกวางแผน ตอนที่184ต้องเป็นลุงซุน1เมื่อหลู่ผิงตื่นขึ้นท้องฟ้าก็มืดแล้ว คุณครับผมขอรบกวนคุณชำระบิลได้หรือไม่ จู่ๆหลู่ผิงก็ตื่นขึ้นและมองไปทางซ้ายและขวาลุงซุนหายไปนาน ในห้องมีเพียงเขาเท่านั้นและมีอาหารและไวน์มากมายหลู่ผิงกลืนน้ำลาย เขาถูกกำหนดไว้แล้วให้เวลาฉันสักครู่กรุณาออกไปก่อน เมื่อเห็นบริกรออกไปหลู่ผิงก็เริ่มจัดระเบียบความคิดของเขาเขาดื่มกับลุงซุนและแอลกอฮอล์ก็แรงเล็กน้อย จากนั้นดูเหมือนเขาจะผล็อยหลับไปลุงซุนบอกว่าจะจ่ายบิลให้ แต่ผู้ชายคนนี้ข้ามการเรียกเก็บเงินหรือไม่หลู่ผิงตกใจมาก เมื่อมองไปที่บิลบนโต๊ะหลู่ผิงก็เอื้อมมือไปหยิบมัน ไอ้บ้า 70,000 สตาร์ดอลลาร์ไอ้บ้าหลู่ผิงอดไม่ได้ที่จะสบถ มันเสียเปล่าที่เขาปฏิบัติต่อลุงซุนในฐานะผู้มีพระคุณในโลกภายนอกผู้ชายคนนี้วางแผนต่อต้านเขาจริงๆตอนนี้หลู่ผิงมีเงินอยู่บ้างแต่เขามียอดรวมเพียง 28,000 ดอลลาร์ดาวเท่านั้น มาถึงตอนนี้แล้วหลู่ผิงรู้ว่าเขามีเพียงทางเดียว ไม่ว่าเขาจะยืมเงินหรือไม่ก็จะถูกส่งไปที่กองทหารรักษาการ เขาหยิบโทรศัพท์ออกมาและโทรหาหวงบ้าการโทรผ่าน สวัสดี หัวหน้างานหวงฉันมีเรื่องจะถามคุณ หวงเสี่ยวฉีรู้สึกประหลาดใจหลู่ผิงจะไม่ขออะไรจากเธอเกิดอะไรขึ้น อะไรที่คุณต้องการ ขอยืมเงินหน่อย เมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของหวงเสี่ยวฉีก็กลายเป็นพระจันทร์เสี้ยว ผู้ชายคนนี้ก้มหน้าขอยืมเงินจริงหรือ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ฉันถูกวางแผนต่อต้านโดยใครบางคน ตอนนี้ฉันติดค้างเงินค่าอาหารอยู่ ดังนั้นฉันจึงออกจากร้านอาหารไม่ได้ หลู่ผิงส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ บอกที่อยู่มาฉันจะไปแล้ว หวงเสี่ยวฉีต้องการที่อยู่ดังนั้นเธอจึงออกไป หลู่ผิงกัดฟันและพูดว่า ไอ้แก่นี่ เจอเขาครั้งหน้าเรื่องนี้จะไม่จบ เขาก้มหัวลงและกระซิบที่แขนขวาของเขา หลู่ซีชายชราคนนั้นจากไปเมื่อไหร่ ทำไมไม่ปลุกฉัน หลู่ซีตอบด้วยเสียงเด็กๆว่า ฉันไม่รู้หลังจากที่ท่านสลบไปอาจารย์ฉันก็หมดสติไปเช่นกันฉันหลับสบายมาก จากนั้นเขาก็ถามช่วยเหมิงเหยาเกี่ยวกับสถานการณ์เดียวกัน หลู่ผิงรออยู่ครู่หนึ่งก่อนที่หวงเสี่ยวฉีจะเข้ามา เมื่อเธอเห็นโต๊ะที่เต็มไปด้วยจานที่ยังไม่เสร็จและขวดไวน์เปล่าที่วางอยู่บนพื้น เธอก็ประหลาดใจ เธอตกใจ คุณกินข้าวกับผู้หญิงคนไหนทำไมคุณอวดดีจัง ใบหน้าของหลู่ผิงมืดลองอ คุณหมายถึงอะไร มันเป็นชายชรา ชายชราคนนั้นบอกว่าเขาจะจ่ายบิล แต่เขาทำให้ฉันเมาแล้ววิ่งหนีไป หวงเสี่ยวฉียิ้มและพูดว่า ฉันคิดว่าคุณกำลังเลี้ยงผู้หญิงด้วยอาหาร แต่คุณถูกคนอื่นหลอก หลู่ผิงส่ายหัวและพูดว่า เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เขาพูดเป็นความจริง แม้ว่าลุงซุนจะข้ามบินแต่เทคนิคการเพาะปลูกที่เขามอบให้นั้นมีค่ามากกว่าอาหารมื้อนี้อย่างแน่นอน แค่ว่าชายชราคนนี้ชั่วร้ายมาก เขาได้หลอกลวงเขา หวงเสี่ยวฉีนั่งลงและมองไปที่หลู่ผิงด้วยรอยยิ้ม คุณต้องการเงินเท่าไหร่ หลู่ผิงรู้สึกราวกับว่าเขากำลังทรยศตัวเอง ทำไมหวงบ้าถึงมีความสุขมาก 50,000 สตาร์ดอลลาร์ มื้อนี้ทั้งหมดราคาเท่าไหร่ 70,000 สตาร์ดอลลาร์ หลู่ผิงบอกความจริงหวงเสี่ยวฉีส่ายหัวของเธอ อาหารยังน้อยเกินไปดูเหมือนว่าชายชราคนนั้นจะเลือกสถานที่ที่เหมาะสมไม่ได้ เธอไม่สนใจว่าใครโกงหลู่ผิงไม่ว่าในกรณีใดมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ สิ่งที่เธอสนใจคือหลู่ผิงยืมเงินน้อยเกินไป เธอจะเป็นเจ้าหนี้ของหลู่ผิงด้วยเงินเพียงเล็กน้อยได้อย่างไร หลู่ผิงพูดด้วยใบหน้าที่ขมขื่น มันไม่ใช่จำนวนเล็กน้อย แม้ว่าฉันจะเข้าแผนกมัธยมต้นก็ตาม นี่จะเทียบเท่ากับเงินเดือนครึ่งปี 555 งั้นฉันจะให้คุณยืม100,000ก่อนสิ่งนี้จะง่ายต่อการจดจำ หวงเสี่ยวฉีกล่าวอย่างเป็นกันเอง หลู่ผิงกล่าวว่า ฉันต้องการ 50,000 ดอลลาร์ดารา หวงเสี่ยวฉีโกรธมาก ไม่ฉันจะให้คุณยืม100,000 สตาร์ดอลลาร์ ถ้าฉันนำเงินให้คุณ 50,000 ดอลลาร์ ฉันจะคิดดอกเบี้ย 30% และดอกเบี้ยทบต้น สำหรับ 100,000 ดอลลาร์ดาวจะไม่มีดอกเบี้ย ตัวเลือกนี้ดูเหมือนง่ายมาก งั้นฉันจะยืม 100,000 สตาร์ดอลลาร์ ฉันจะคืนให้คุณแน่นอน แต่ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง หลู่ผิงพูดอย่างจริงจัง หวงเสี่ยวฉีหัวเราะไม่เป็นไรไม่ต้องรีบร้อนใช้เวลาของคุณ หลู่ผิงพูดไม่ออกเล็กน้อยเธอไม่ได้กำหนดวันชำระด้วยซ้ำนี่ไม่ใช่การกระตุ้นให้คนอื่นกลับคำพูดเหรอเป็นไปตามคาดของหวงบ้า ในขณะนี้หวงเสี่ยวฉีได้โอนเงิน100,000 ดอลลาร์ให้กับหลู่ผิงแล้ว ด้วยเงิน100,000 ดอลลาร์สตาร์ในมือหลู่ผิงจึงไปชำระค่าใช้จ่าย หวงเสี่ยวฉีเดินตามหลังเขาด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ หลังจากหลู่ผิงชำระบิลเขาก็บินกลับไปที่วิลล่าพร้อมกับหวงเสี่ยวฉีด้วยใบหน้าที่มืดมน ครั้งต่อไปที่ฉันเจอไอ้แก่นั่นเรื่องนี้จะไม่จบ หลู่ผิงกัดฟันอย่างลับๆเขารู้ว่าชายชราจะมาหาเขาอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดเขาได้ให้ประโยชน์มากมายแก่เขาแล้วอาจเป็นเพราะเขาต้องการอาหารมื้อนี้หรือไม่ จากนั้นหลู่ผิงก็มีความสุขมากในขณะนี้คงซวนกำลังดื่มและพูดคุยกับลุงซุน ตอนที่185ต้องเป็นลุงซุน 2 บอกไปสิว่าคุณสัญญาอย่างชัดเจนว่าจะเลี้ยงเขาด้วยการดื่มแล้วทำไมคุณกลับคำละคุณดูไม่เหมือนผู้เชี่ยวชาญเลยคงซวนพูดด้วยรอยยิ้ม ลุงซุนส่ายหัวแล้วพูดว่าใครบอกให้เด็กคนนั้นพูดว่าฮีโร่อันดับหนึ่งคือถังไท่จงและฮีโร่ที่กล้าหาญที่สุดคือหยางเจี้ยนฮึ่มแล้วซุนวูคงล่ะ ฮ่าฮ่าด้วยสถานะของคุณทำไมคุณถึงทะเลาะกับเด็กฉันไม่ได้ทะเลาะคุณคิดอย่างไร ไม่มีอะไรมากคุณเจ๋งมากลุงซุนยิ้มและพูดว่ามื้อนี้เขาไม่พลาดของที่ฉันให้เขาไม่ใช่ของที่เงินไม่กี่ดาวจะเทียบได้การจ้องมองของคงซวนนั้นห่างไกลในขณะที่เขาเห็นด้วยนั่นเป็นเรื่องจริง เมื่อหลู่ผิงกลับถึงบ้านเขาไม่โกรธเกินไปแต่ความเจ็บปวดในใจของเขานั้นมีอยู่จริง หนี้ของเขาสูงถึง100,000 ดอลลาร์สตาร์แล้วสิ่งนี้ทำให้หลู่ผิงรู้สึกกดดันอย่างมาก หลู่ผิงหยิบกางเกงขาสั้นออกมาจากแหวนเก็บของและกำลังจะสวมเมื่อจู่ๆเขาก็รู้ว่ามีแผ่นหยกอยู่ในแหวนของเขา หลู่ผิงตกตะลึงทันทีไม่มีอะไรมากในแหวนเก็บของของเขาเขารู้ดีว่าแผ่นหยกนี้ไม่เคยมีมาก่อน เขาหยิบมันออกมาหลู่ผิงใช้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาเพื่อทดสอบ ทะเลปีศาจท่วมมังกรศิลปะคำพูดสีทองเหล่านี้พุ่งเข้ามาในความคิดของหลู่ผิง แท้จริงแล้วเป็นวิธีการเพาะปลูกแบบมังกรทีหลู่ผิงอ่านวิธีการฝึกฝนทั้งหมดอย่างรวดเร็วมาก ติงยินดีด้วย host คุณได้รับวิธีการบ่มเพาะระดับ SSS ทะเลปีศาจท่วมมังกรคว่ำศิลปะมันถูกจำกัดไว้สำหรับการเพาะปลูกงูมังกรน้ำและมังกร เมื่อมองไปที่เทคนิคการเพาะปลูกนี้หลู่ผิงก็มีความสุขมาก สำหรับหลู่ซีมันบังเอิญมากที่เธอสามารถฝึกฝนเทคนิคการเพาะปลูกนี้ได้ แต่เทคนิคการเพาะปลูกนี้มาจากไหนหลังจากคิดอย่างรอบคอบอยู่ครู่หนึ่งหลู่ผิงก็พิจารณาได้ว่าใครเป็นคนทำเกี่ยวกับแหวนเก็บของของเขา ยังไงก็ต้องเป็นลุงซุนหลู่ผิงถอนหายใจเขาพิถีพิถันมาก หลู่ผิงสอนวิธีการฝึกฝนให้กับหลู่ซีโดยไม่พูดอะไรอีก ตอนนี้หลู่ซีสามารถพึ่งพาสัญชาตญาณของเธอเองเพื่อดึงดูดฉีทางจิตวิญญาณหลู่ผิงยังไม่มีวิธีการฝึกฝนใดๆที่จะสอนเธอมาก่อนแต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไป หลังจากได้รับศิลปะการพลิกคว่ำทะเลมังกรท่วมท้นแล้วการฝึกฝนในอนาคตของหลู่ซีจะไม่ถูกขัดขวางอย่างแน่นอน ติงขอแสดงความยินดีกับ host ที่มอบเทคนิคการเพาะปลูกระดับ SSS ของหลู่ซีเมื่อเสร็จสิ้นจะไม่มีการเลือกปฏิบัติ host ได้รับพรสวรรค์ของมังกรน้ำท่วมจิตวิญญาณสีม่วงความแข็งแกร่งอันยิ่งใหญ่หลู่ผิงมีความสุขมากเราต้องรู้ว่าความแข็งแกร่งเป็นหนึ่งในข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สัตว์อสูรมีเมื่อเผชิญหน้ากับมนุษย์ มังกรทีมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นหลู่ผิงได้รับพรสวรรค์ของมังกรน้ำท่วมจิตวิญญาณสีม่วงจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเขาเองอย่างไม่ต้องสงสัยหลู่ผิงกำหมัดแน่นแต่เขาไม่รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ เขาสามารถลองใช้ในปฐมกาลโกลาหลจักรวาลได้ในภายหลัง แต่หลู่ผิงก็ติดอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอีกครั้ง มันคือว่าเขายังคงมีทักษะระดับปรมาจารย์ถูกกำหนดมาเพื่อเสริมความแข็งแกร่ง ทักษะนี้อาจทำให้ศิษย์ของเขาฝึกฝนได้เร็วขึ้นและหลู่ผิงก็สามารถได้รับประโยชน์จากการฝึกฝนของพวกเขา ปัญหาคือใครตัวหนึ่งคือมังกรนฤมิตวิญญาณสีม่วงและอีกตัวเป็นวิญญาณ เทคนิคการเพาะปลูกที่เขาฝึกฝนนั้นเป็นระดับ SSS ทั้งหมด ในที่สุดหลู่ผิงก็ตัดสินใจว่าแต่ละคนจะผลัดกันทำหน้าที่แทนกันเป็นเวลา1 สัปดาห์ ติง host เลือกศิษย์หลู่ซีเพื่อเปิดใช้งานการเสริมความแข็งแกร่งที่ระบุความเร็วในการฝึกฝนของหลู่ซีเพิ่มขึ้น จู่ๆหลู่ผิงก็รู้สึกมีอารมณ์ขึ้นมาเล็กน้อยสาวกสองคนของเขาได้รับเทคนิคการเพาะปลูกระดับ SSS และพวกเขาทั้งหมดก็เสร็จสมบูรณ์ แต่ศิลปะการสร้างร่างกายวิญญาณบรรพกาลก้าวปฏิวัติของเขานั้นอยู่ในขั้นก่อตั้งมูลนิธิเท่านั้นมันน่าโมโหจริงๆที่จะเปรียบเทียบ ในเวลานี้ห่างจากเมืองปินไห่10,000 ไมล์ชายคนหนึ่งตกลงมาจากท้องฟ้า บูมหวังอี้หูชนเข้ากับภูเขาสูงภูเขาแตกเป็นเสี่ยงๆและเขาถูกฝังอยู่ในนั้น โคตรเจ็บเลยหวังอี้หูกัดฟันและลุกขึ้นโชคดีที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส พลังในร่างกายของเขาควบคุมเขาแต่มันก็ปกป้องเขาด้วย เมื่อหยิบโทรศัพท์ออกมาหวังอี้หูก็เห็นสายที่ไม่ได้รับหลายสิบสาย บางส่วนจากภรรยาบางส่วนจากเพื่อนร่วมงานและบางส่วนจากเจ้านาย แต่ตอนนี้เขาอยู่ในถิ่นทุนกันดารไม่มีสัญญาและเขาไม่สามารถกลับไปได้ เขามองไปทางเมืองปินไห่และขี่ดาบของเขาแล้วบินกลับ แต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความกลัวมันน่ากลัวเกินไป นี่เป็นคำเตือนว่าอย่ามองหาหลู่ผิงหรือไม่วันต่อมาหลินเย่หยินไปที่บริษัทเครือข่ายซุยเฟิงเป็นครั้งแรกและยื่นใบลาออก เจ้านายของเธอตกลงโดยไม่ลังเลตอนนี้เขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเช่นกัน หวู่เสี่ยวตงเสียชีวิตแล้วครอบครัวหวู่ตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายและเขาไม่สามารถดูแลตัวเองได้ เรื่องใหญ่ที่เขาได้รับมาแต่แรกนั้นหายไปแล้วแต่เขาไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับหลินเย่หยินหรือไม่ เขาเห็นด้วยกับการลาออกของหลินเย่หยินทันทีอย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆยังไม่จบสิ้น ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าราวกับว่ามือที่มองไม่เห็นกำลังเล็งไปที่บริษัทของเขา ทุกคนเริ่มตัดขาดความร่วมมือกับบริษัทของเขาในไม่ช้าบริษัทก็เริ่มขาดทุน ถึงกับล้มละลายแน่นอนว่านี่เป็นเพราะหวงเสี่ยวฉีผู้ชายคนนี้อยู่ร่วมกับวูเสี่ยวตงและไม่สามารถจัดได้ว่าเป็นคนดีเขาเป็นหนึ่งในเป้าหมายของการแก้แค้นหลังจากออกจากงานหลินเย่หยินไม่รู้เรื่องนี้สิ่งที่เธอต้องทำคือการหางานใหม่ดังนั้นหลินเย่หยินจึงเริ่มส่งเรซูเม่ไปยังงานต่างๆในโรงเรียนถึงเวลาที่น้องใหม่จะมารวมตัวกันอีกครั้งครั้งนี้ผลการรับสมัครของแผนกมัธยมต้นยังคงเป็นที่น่าพอใจมากสำหรับเหอหยงทำไมถึงเป็นเช่นนี้ตอนนี้หลู่ผิงได้รับความนิยมอีกครั้ง